โรม จ่อร้องปปช.สอบสวทรงเอ ยื่นบัญชีทรัพย์สินเท็จ วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่พรรคก้าวไกล นายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อ และโฆษกพรรคก้าวไกล แถลงถึงความคืบหน้ากรณีของนายอุปกิต ปาจยางกูล สมาชิกวุฒิสภาที่มีข้อครหาพัวพันขบวนการฟอกเงินการค้ายาเสพติดของนายตุลมินลัดว่าในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม จะเดินทางไปให้ปากคำกับอัยการสูงสุดและวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม จะเดินทางไปยังสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เพื่อติดตามประเด็นต่อไปนี้ นายรังสิมันต์กล่าวว่า ประเด็นที่หนึ่ง กรณีอุปกิตยื่นบัญชีทรัพย์สินเท็จเกี่ยวข้องกับการซื้อขายโรงแรมอัลลัวรีสอร์ทโฮเทล ท่าขี้เหล็ก ประเด็นที่สอง การถอนหมายจับ ซึ่งอาจกระทำโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย และประเด็นที่สาม เหตุใดเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ถึงไม่อายัดบัญชีม้า หรือบัญชีที่ถูกตั้งข้อสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติด นายรังสิมันต์กล่าวต่อว่า ขอให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ทบทวนสัญญาซื้อขายไฟฟ้ากับโรงแรมของนายอุปกิตในเครือบริษัทอัลลัวกรุ๊ปหรือ พี แอนด์ พี รวมถึงเรียกร้องให้เลขาธิการปปส.ทำหน้าที่ตามกฎหมายอย่างเต็มที่ อย่าให้ประชาชนต้องผิดหวัง